สวัสดีค่ะ ย่ามา อัปเดตบวบงูที่ย่าเพาะไว้ ครั้งนู้นน่ะ2 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ2 สัปดาห์ ย่าเนี่ยขึ้นมาสูงและบวบงูย่าเที่ยวนี้ ย่าเก็บมาย่าเอาเมล็ดมาเพาะ2 สัปดาห์ก็ขึ้นสูงขนาดเนี้ย2 สัปดาห์ค่ะเนี่ย ย่าก็เลยมาอัปเดตให้ดู วันนี้ย่าก็ มาเก็บ อะไรแห้งๆที่มันเหี่ยวย่าเดินได้คล่องแล้ววันนี้ไม่ค่อยเจ็บขาย่าก็เลยออกมาตัดต้นไม้ตัดอะไรเนี่ย มาเดินพักนึงแล้วไปตลบต้นไม้ตลบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้อันนี้ก็บวบงูย่าสวยมากเลยนี่ สวยขึ้นสวยมากเลย แต่อันนี้สับปะรดย่านะปลูกมาเป็นปีมั้งย่าไม่เห็นออกลูกเลย ย่าก็ไม่รู้ว่า เอาซื้อมากินแล้วเสร็จแล้วมันหวานย่าก็เลยเอาหัวมาทิ่มไว้เขาก็ขึ้นแต่ก็ไม่เห็นเขาจะ ออกสักทีเลยเนี่ย ไม่เห็นจะออกหัวออกอะไรให้กินเลยเนี่ย สับปะรดเนี่ยแล้วย่าก็เลยว่าจะเอามาให้ดูบวบงูด้วยบวบงูย่าสวยงามมากเลยสวยเนี่ย2 สัปดาห์เองก็ได้แค่นี้ นี่ย่าก็มาตลบฟักทองที่ย่าเคยเก็บไปลูกนานแล้วมันโทรมย่าก็ได้กินลูกเดียวต้นนี้ย่าก็เลยมาตัดและทีนี้เขารวมกับน้ำเต้าย่าดันตัดน้ำเต้าไว้ด้วยเนี่ย ย่าจะให้ดูเนี่ยย่าตัดน้ำเต้าไปทีนี้ย่าก็เสียดายย่าก็เลยลองเอาต้นตัดเป็นท่อนๆเอามาฝังดินฝังไว้ ตะกร้าเนี้ยไม่รู้ว่าย่าจะทดลองว่าเขาจะขึ้นไหม เนี่ยเขาจะออกรากไหมตามข้อย่าก็เลยเอามาวางแล้วก็เอาดินโปะไว้ ถ้าดูพิสูจน์ว่าจะทดลอง ว่าเขาจะแตกรากออกไหมถ้าเกิดเขาแตกรากออก ก็ไม่ต้องใช้เม็ดเพาะเวลาเราปลูกครั้งเดียวเราก็ตัดรากตัด เถาเข้ามาปลูก ก็จะลองเนี่ยทดลองดูนะ ย่าต้องทดลองเนี่ยย่าเอามาฝังไว้เลยอะ ฝัง ปลูกเหมือนมันเทศน่ะดูซิว่าเขาจะออกไหม ถ้าเขาออกก็ดีอ่ะ ย่าก็มีความรู้สึกเสียดายมากเลยเขายาวเลยย่าตัดผิดไง ย่าจะตัดฟักทอง ดันไปตัด บวบดันไปตัดน้ำเต้าไม่ใช่บวบน้ำเต้า ตัดที่งามๆเขาจะออกลูกและออกดอกแล้ว ตัดเถาออกเลยอ่ะ เสียดายมากเลยย่าก็เลยเอามาฝังไว้เนี่ยลองสิ ว่าเขาจะขึ้นไหมเขาจะออกรากให้เราไหมอันเนี้ยเนี่ยแล้วตัดโล่งเลยเนี่ย เขาอยู่กับฟักทองไงย่าก็เหลือไว้สั้นๆเนี่ยหน่อมัน เนี่ยตัดไปสักเถาลงเลยเนี่ย ย่าก็จะให้มันขึ้นบนร่มเนี่ยก็เหลืออีกหน่อยนึงเนี่ยเอาขึ้นไปสูงๆเนี่ย ย่า ให้ดูเนี่ย ย่าตัดซะ เหี้ยนหมดเลย ย่าตัดผิดไง คิดว่าจะดึงฟักทองแบบประโสมแล้วก็จะดึงออก ไปดึงออกเนี่ย เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นที่ย่าฝังไว้นี่เขาขึ้นนะ ดีมากเลยอะย่าจะพิสูจน์ว่าเขาจะขึ้นไหม จะลองสิ เนี่ยมาอัปเดตบวบงู2 สัปดาห์ ขึ้นดีเลยงาม แล้วก็มาตัดฟักทองที่โทรมๆแล้วก็ตัดผิดตัดน้ำเต้าหมดเลย ก็จะ ทดลองฝังฟัก น้ำเต้าที่เป็นเถาเอาเถามาปลูกเนี่ย ว่าเขาจะออกรากไหม ถ้าเดี๋ยวย่าจะอัปเดตว่าถ้าเขาออกรากย่าก็จะอัปเดตให้ดูว่า น้ำเต้าไม่ต้องใช้เม็ดก็ได้ ใช้เถาปลูกก็ได้อย่างเงี้ย จะทดลองดูนะ เพราะว่าตัดผิดไปแล้วอ่ะ มันก็ต้องทดลองอ่ะ เสียก็เสียไป ย่าก็เสียดายนะพอเขาจะออกลูกอยู่แล้วอันนี้วันนี้ย่าก็เลยมาอัปเดตให้ดูว่า เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะอัปเดตน้ำเต้าที่ย่าฝังไว้เนี่ย ว่าเขาจะขึ้นไหม ย่าจะอัปเดตดูนะ ทีนี้ย่าก็จะให้ดู ย่า ออกนอกรั้วไปดู ฟักเขียว เขาก็ห้อยไปพันสายไฟข้างบ้านเขา ย่าก็ไปเคลียร์จะให้เข้า ก็เรียกมีเด็กเดินมา ย่าก็เรียกว่า เอาเคลียร์ยอดฟักเขียวให้ย่าที เขามันก็ตวัดตวัดตวัดถ้าลูกร่วงมาเลย ลูกเล็กเดียวยังไม่แก่ ก็เอามาต้มจิ้มน้ำพริกไปเลยเนี่ย แต่ลูกสวยด้วย แต่มันเพิ่งออกอ่ะ มันไปพันสายไฟเขาอะถ้าออกลูกใหญ่ๆ สายไฟเขานั่น สายไฟเขาก็จะหักไง ย่าก็เลยต้องเก็บ แล้วก็ได้บวบงูมาลูกนึงเนี่ย ลูกเล็ก ก็จะต้มกินจิ้มน้ำพริกวันเนี้ย เนี่ย แล้วก็อันนี้ลูกไม่สวยหรอกเนี่ย ลูกมันงองเงอฟักเขียว แต่มันแก่แล้วนะเนี่ย ย่าก็ได้มาอีกลูกนึง ไม่สวยไม่เสยอะไรหรอกอยู่นอกบ้าน ย่าก็ไปเก็บมาก็ไม่มีใครเขาเอาอะ อันนี้ย่าก็เลยได้ ฟักอ่อนมาลูกนึง มัน ดันไปดันมาร่วง แล้วก็ได้ฟักแก่มาลูกหนึ่งก็ลูกไม่สวย ก็แกงได้อ่ะ ก็ได้ผักนี่ก็ กะว่าจะต้มจิ้มน้ำพริกก็แล้วกัน ฟักนี่ก็ต้มจิ้มน้ำพริกได้ ย่าก็เลยวันนี้ก็ได้หลายอย่างอ่ะ วันนี้ย่าคงจบคลิปแค่นี้เลยจ้ะ มาเก็บอัปเดตผักแล้วก็เก็บได้ผักฟักเขียวมา อันเนี้ย ได้ฟักเขียวกับบวบงูมาลูกพอจิ้มน้ำพริกของย่าคนเดียว แค่นี้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ